วันนี้ดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังทางนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ที่สองนะครับแล้วก็ที่สามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่ง สองหรือสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จเราก็เลือกเปิดไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตาประจำวันนี้นะครับคนที่เลือกไพ่ชุดที่หนึ่งนะครับเป็นยังไงบ้างครับโดยรวมก็มีอะไรที่ปังมากพอตัวเหมือนกันนะครับ ขอเพียงแค่คุณเป็นคน อี คิว ดีหน่อยครับแล้วก็มีจิตใจเป็นผู้ให้สักนิดนึงแล้วก็พูดจาดีและภาพลักษณ์ดีหน่อยแล้วดวงจะได้ปังแบบโคตรมากแบบสุดยอดพอตัวไปเลยจ้า มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับ ของคนที่เลือกไพ่ที่สองมานะครับเป็นเป็นยังไงบ้างครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ปังโคตรมากพอตัวเหมือนกันนะครับขอเพียงแค่คุณขยันนิดนึงกล้าลุยต่อเป้าหมายหน่อยแล้วก็รู้จักศึกษาบริบทที่แท้จริงของคุณของเป้าหมายของคุณได้เป็นครับแล้วดวงจะได้ปังแบบสุดๆไปเลยจ้า มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ที่สามนะครับเป็นว่าครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ปังพอตุยเหมือนกันนะครับขอให้คุณไม่อารมณ์แรงครับ แล้วก็เด็ดเดี่ยวในเป้าหมายหน่อยแล้วก็จิตใจอ่อนโยนนิดนึงแล้วดวงจะได้ปังแบบสุดยอดพอตัวไปเลยจ้า ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอาจารย์จะดีดวงชุดไพ่นะครับระหว่าง ชุดที่หนึ่ง สอง สามเอไหนที่สุดนะครับอาจารย์ขออนุญาตตีไปที่ ชุดที่หนึ่งเนี่ยสุดนะครับเพราะอัตราเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อยู่ใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดไลค์การโปรดกดเปย์ของขวัญอาจารย์ด้วยนะครับและใครยังไม่ได้กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงนะครับส่วนใครนะครับที่อยากที่จะเริ่มต้นดูดวงได้เป็นแบบอาจารย์นะครับอาจารย์ขอแนะนำนะครับให้ลองสั่งซื้อนะครับหนังสือที่อยู่ในตะกร้ามาลองอ่านดูนะครับก็ประมาณนี้ครับเดือนละครับผมอาจารย์จีรพัชน์ จิรกรหมอดูมิชูนี่ สวัสดีครับ